สวัสดีครับเพื่อนๆวันที่สองที่มาเชียงรายนะครับวันนี้ผมไปที่พระธาตุจอมกิตติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับ พระธาตุจอมกิตตินี้ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือแล้วก็สักการะของชาวเชียงแสนชาวเชียงรายกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับตามตำนานก็บอกว่าพระพุทธโฆษาจารย์นั้นท่านก็ไปเรียนหนังสือที่ประเทศลังกานะครับหลังจากนั้นท่านก็เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วท่านก็นำพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระนราชเนี่ยกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับมาบรรจุไว้ที่พระธาตุจอมกิตตินี่แหละครับพระธาตุจอมกิตตินั้นเป็นพระธาตุที่สร้าง ในรูปแบบทรงปราสาทนะครับ ยอดเดียวนะครับด้านบนก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับ พระธาตุจอมกิตติเนี่ยนะครับเป็นที่เคารพสักการะของเจ้านายฝ่ายเหนือนะมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับเกิดแผ่นดินไหวครับ เอ่อก็ การแผ่นดินไหวในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ ฉัตรของพระธาตุจอมกิตติเนี่ย หักโค่นลงมาได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ฉัตรนั้นก็ยังเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนนะครับ ต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยท่านก็เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระธาตุจอมกิตตินะเพื่อทรงประกอบพิธียกฉัตรประดับยอดพระธาตุกลับคืนดังเดิมนะครับแล้วปัจจุบันนี้นะครับพระธาตุจอมกิตติก็ งดงามแบบนี้นะครับสีทองสดใสมี ผู้คนนะครับมา สักการะอยู่ตลอดเวลาผมไปพระธาตุจอมกิตติเนี่ยทุกครั้งที่มาจังหวัดเชียงรายมาอำเภอเชียงแสนนะครับ ลงมาจากพระธาตุจอมกิติแล้วผมก็ต้องไปสักการะพระธาตุ อีกองค์หนึ่งนะครับชื่อว่าเจดีย์วัดป่าสักนะครับซึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของล้านนา เจดีย์วัดป่าสักนั้นแม้ว่าจะเป็นเจดีย์ที่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีรายละเอียดความงดงามทางศิลปะล้านนานั้นสมบูรณ์สวยงามเรียกว่าถึงขีดสุดของศิลปะล้านนาเลยทีเดียวนะครับก็ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงแสนเหมือนกันครับ นะ เป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยพระเจ้าแสนภูในราชวงศ์มังรายนะครับ ซึ่งพระธาตุองค์นี้นะครับก็บรรจุ พระธาตุกระดูกตัดตุ่มข้างขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆของ เจดีย์วัดป่าสักเนี่ยนะครับค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีความเงียบสงบนะครับ ทุกครั้งที่มาอำเภอเชียงแสนก็ต้องมาสักการะนะครับ แล้วก็พบว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมามากนัก ซึ่งทำให้ บรรยากาศค่อนข้างสงบแบบนี้แหละครับ เจดีย์วัดป่าสักนั้นเป็นเจดีย์ทรงปราสาทนะครับ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะหริภุญชัย ศิลปะสุโขทัย ศิลปะพุกามนะซึ่งทั้งสามศิลปะเนี่ยก็เข้ามาผสมผสานกันนะฮะในเจดีย์ล้านนา ที่เจดีย์ป่าสักเนี่ยนะครับอย่างลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับ ถ้ามีเวลานะครับเรียนเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวที่ วัดป่าสักนะครับ มาดูเจดีย์วัดป่าสักซึ่ง ได้รับยกย่องว่าเป็นเพชรเม็ดงามของล้านนาเลยทีเดียวครับ ออกจากวัดป่าสักนะครับ เราจะไปเขื่อนแม่สวยกันครับ เขื่อนแม่สวยนี่ก็อยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ เขื่อนแม่สวยนี้เป็นเขื่อนที่ตั้งอยู่ในลำน้ำในอำเภอแม่สวยนะครับ ต้นกำเนิดของ ลำน้ำนี้นะครับ ก็เกิดมาจากที่ดอยแม่วังน้อยในตำบลวาวีนะครับ แล้วก็ไหลมานะจะไปลงที่ลำแม่ลาวในตำบลแม่สวยนะครับ ทีนี้เมื่อไหลผ่านมานะครับ ก็เลยมีการสร้างเขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สอยนะครับ ที่นี่นะครับมี หนทางที่จะเดินทางไปเนี่ยนะครับ เส้นทางก็สะดวกสบายแบบนี้นะครับ ผมไปแล้วก็เกิดความประทับใจไม่เคยมาเลยนะครับ ที่เขื่อนแม่สวยเนี่ยมาเป็นครั้งแรกนะครับ เส้นทางดีมากนะครับ แล้วเราก็จะไป หาอาหารรับประทานกันที่เขื่อนแม่สวยแล้วครับ ระหว่างทางก็เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงเขื่อนเราก็มาเจอตรงนี้ เรียกว่าเป็นประตูระบายน้ำนะครับของเขื่อนนะครับ เห็นมาแต่ไกลๆก็อดใจไม่ได้นะครับ ต้องขอลงไปถ่ายภาพใกล้ๆสักหน่อยนะครับ ยังหาทางลงไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับ คิดว่าทางที่จะลงไปยัง ประตูระบายน้ำเนี่ยอาจจะไม่ไกลมากนักนะครับ พวกเรามารับประทานอาหารกันที่เขื่อนแม่สรวยครับ สำหรับวันนี้ การเดินทางท่องเที่ยวก็ชิลๆนะครับ สบายๆ ไปชมวัดวาอาราม แล้วก็รับประทานอาหาร จากนั้นก็ กลับมานอนพักแล้วครับ พรุ่งนี้จะได้เที่ยวกันอีกวันหนึ่ง สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้มีความสุขกับภาพที่ผมนำมาฝากนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ